พี่ขอซื้อยิ้มน้องๆได้ไหม ไหนน้องลองยิ้มหน่อยสิ อ้าว จัดไป เดี๋ยวพี่แจก ยี่สิบกาลิน่า อันนี้นะครับ ยี่สิบกาลิน่า ไหนน้องลองยิ้มอีกสักทีสิ ยิ้มดิ เอ๊ะ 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 ไม่ต้องอายหรอกยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย อ้าว เดี๋ยวพี่แจกอีก ยี่สิบกาลิน่า ขอบคุณน้องๆนะที่ร่วมเล่นกิจกรรมกับพี่ พี่อยากให้น้องยิ้มมีความสุขในตอนที่ดูคลิปพี่นะ ไม่ต้องซีเรียส ถึงพี่จะเกลือ พี่ก็มีความสุขที่น้องๆเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับผม กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผม Black Bird เดี๋ยววันนี้ พี่เบิร์ดจะพาไปสุ่มเว็บ สิบสอง โซนนะครับ พี่อยากได้คอมพิวเตอร์ นี่คอมพิวเตอร์ ได้คอมพิวเตอร์ หรือโทรศัพท์ก็ได้ครับผม เดี๋ยววันนี้ พี่จะแจกบัตรกาลีน่านะครับ จะไม่แจกบัตรทูหรือเพชรฟรีไฟ พี่แจกเป็นบัตรกาลีน่าให้น้องเติมเติม เติมกันนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่กด ซับสไครบ์ ให้พี่นะครับ พี่ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาละครับ วันนี้เราจะไปสุ่มเว็บ สิบสอง โซนนะจ๊ะ จุ๊บๆ เกมสวรรค์ ราคาสุ่ม ยี่สิบ บิต ไปเริ่มกันว่าจะได้เกลือแค่ไหน พับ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 เกลือมีแค่สองอันนะอย่าลงเกลือเลย What the fuck ไม่เป็นไร กดต่อไป เย็ดโด ได้เก้าสิบบาทอะน้องๆโอ้เจ๋วจัด กดต่อไป ตาละลายเลยเนี่ย จังหวะนี้ อ้าว เกิดเฉย กดต่อไปครับ อยากได้โทรศัพท์หรือคอมก็ได้ อ้าว เฮ้ย ไปเร็ว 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 ฮะ หมดเลยขาดทุน เหลือสี่บิต น้องๆพี่ขาดทุนว่ะ พี่ขาดทุนไปสิบบาท ไม่กูไม่เล่นละเกมสวรรค์เนี่ยต่อไปกูจะไปเล่นเกมอื่น เย็ดเป็ด คอมเคิมก็ไม่ได้ได้แต่เกลือ เค็มไปหมดละเค็มปีเนี่ย เกลือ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  หากใครอยากได้เพชรฟรีไฟฟรีๆนะครับ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวพี่จะสุ่มแจก อี พี หน้าครับ พี่สัญญา ดีใจปะ ดีใจน้องยิ้มหน่อยนี่ โอเคครับ งั้นจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับรับชมจนจบนะครับผม ไปแล้วครับ พี่เบิร์ด ขอตัวลา บาย